สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่ออนอนเดี้ยงค่ะทุกคน เดี้ยงด้วยเรื่องที่ว่า โอ้ย อยากจะไปทำสวนทุกคน คลิปก่อนหน้านี้คือไปทำสวนใช่ไหม บุกเบิกทำสวน ก็ไม่ได้ทำเยอะหรอก ทำแบบสวนหย่อมเล็กๆจะปลูกผักปลูกอะไรกิน แล้วทีเนี้ยมันเจ็บไปทั้งตัวเลยทุกคน เจ็บทั้งตัวเพราะอะไร รูมาตอยด์ที่แม่ออเป็นเนี่ย มันทำให้แม่ออเจ็บ ทุกคนอาจจะบอกว่าออกกำลังกายบ้าง ทำอะไรบ้างที่มันขับไขมันตัวเองออก ไม่ให้ตัวเอง ไม่ให้ตัวเองอยู่เฉยๆใช่ไหม อย่านอนเยอะ อย่านั่งเยอะ ดูแลตัวเองมั่ง ออกกำลังกายมั่ง อะไรอย่างเงี้ย แม่ออก็เลยออกกำลังกายโดยการไปทำสวน มันก็ไม่ได้หนักหนานะ มันไม่ได้เอาจอบขุดดินนะทุกคน มันก็แค่ เอา เขาเรียกอะไรอะ กระถางเหรอ กระถางต้นไม้อะ เล็กๆอะ เอาไว้ปลูกผักอะ นั่นแหละ ก็แค่เอาพรวดเล็กๆตักดิน ใส่กระถาง แล้วก็เอาต้นเมล็ดพันธุ์หว่าน แล้วก็รอมันเกิด แล้วทีนี้ก็แยกต้น แล้วก็ทำนู่นนี่นั่นไปนิดๆหน่อยๆ สรุปแล้ว ปวดทุกคนปวดมาก ร่างกายปวดมาก นอนเดี้ยงมานี่2วันแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ก็เจ็บมาเรื่อยๆ โอ้ยเจ็บ มันเจ็บตรงปีกหลังข้างหลังทุกคน ทำแล้วเยอะแล้วมันหนัก มันแบบ มันใช้แรงมือใช่ไหม ใช้แรงมือในการยกอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะเจ็บตรงปีกหลังด้านหลังเนี่ย บ้านเราเรียกปีกนกหรือปีกไก่อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม โอ้ย แล้วมันจะเจ็บตรงเนี้ยทุกคน ตรงข้างๆแขนเนี่ย ตรงข้างๆแขนแบบเนี้ย แล้วมันร้าวปีกมาตรงราวนม ราวเสื้อนมทุกคน แล้วมันจะเจ็บ เจ็บมาก ตอนนี้นอนพักฟื้นตัวเองได้2วัน เกือบ3วันแล้ว ยังดีหน่อยตรงที่ว่าแม่ออไม่ต้องไปรดน้ำผักเยอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือ เดินสายน้ำหยด สายน้ำพุ่ง หรือ สายน้ำอะไรที่เขาเรียกกันนั่นแหละ เดินสายน้ำไปแล้วเรียบร้อย แล้วทีนี้ก็ถ้าจะรดก็แค่เปิดก๊อก ให้เขารด แล้วก็กะเวลาเอาว่ามันเปียกแล้วนะอะไรเงี้ย ชุ่มแล้วนะก็ปิดวาล์วแค่นั้นอะไรเงี้ย ตอนแรกอะซื้อ ตอนแรกอะซื้อไอ้ตัววาล์วเปิดปิดตั้งเวลาตัวสีเขียวๆนะ คลิปก่อนหน้านี้ค่ะไปดูได้ แล้วทีเนี้ยมันใช้ไม่ได้ผลทุกคน พอน้ำมันพุ่งชนเนี่ย เหมือนระบบมันตัดเองอะ แล้วมันก็ไม่ทำงานอีกเลย มันต้องตั้งอยู่งั้นตลอดแบบโอ้โหโมโหเหนื่อย ก็เลยถอดออกเลย ถอดออกแล้วต่อตรงเป็นสายน้ำต่อตรงไว้เลย เวลาอยากเปิดก็เปิด เวลาอยากปิดก็ปิดตามก๊อกเลยอะไรเงี้ย มันก็ง่ายหน่อย แล้วทีนี้ช่วงที่นอนพักอยู่3วันเนี่ย 2วันกับ3วันนี้ก็เลยสบายหน่อย ไม่ต้องจับบัวไปรด โอ้ยเจ็บทุกคน อย่าหาทำเหมือนแม่ออนะ โอ้ยมันทรมานจริงๆ โรคเกาต์โรครูมาตอยด์ฟังไว้นะคะ การออกกำลังกายของคนที่เป็นโรครูมาตอยด์เนี่ย เอาจริงๆแค่เดินก็เจ็บแล้วอะ แค่เดินเดินเฉยๆนะ เดินเป็นเวลานานๆ อย่างถ้านานมากก็เกินชั่วโมงเงี้ย ยืนเกินชั่วโมง เดินเกินชั่วโมง 2ชั่วโมงเนี่ยก็ปวดจะแย่แล้วทุกคน ถามว่าปวดขนาดนี้กินยาอะไร ก็กินยาคลายกล้ามเนื้อ ก่อนหน้านี้สั่งตัวยา สั่งยา เด็กซ่าหรืออะไรนี่แหละ มากิน ก็ดีนะดีอยู่ แต่ว่าหาซื้อยากมากทุกคน หาซื้อยาตัวเด็กซ่ายากมากจริงๆ เพนิซิลลินก็หาซื้อยาก มันเป็นยาควบคุมอะไรของเขาก็ไม่รู้อะเนาะ เห็นทางร้านยาเขาบอกว่า มันหาซื้อไม่ได้แล้วคุณ มันจะต้องสั่งซื้อหรือไม่ก็มีใบรับรองแพทย์ในการสั่งจ่ายยาอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอะ เขาบอกว่ามันเป็นยาอันตรายอะไรประมาณนี้แหละ แต่ถ้าจะให้เลือกนะ ขออยู่อย่างไม่เจ็บปวด แบบถึงมันจะอยู่ไม่นาน ขออยู่ไม่เจ็บปวดดีกว่า ดีกว่าอยู่อย่างทรมานและอยู่นานๆเพื่ออะไรอะไรเงี้ย ตัวยาพวกนี้หาซื้อยากมากทุกคน <coughs> โอ้ย <coughs> อย่าคิดเยอะค่ะทุกคน ที่ไอเนี่ยพัดลมเป่าคอค่ะ พัดลมเป่าคอค่ะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ว่านอนเรียกแล้วเป็นโควิดเหรอทุกคน คิดแล้ว คิดแล้ว อย่าเพิ่งคิดค่ะ ไอที่ไอเนี่ยพัดลมเป่าคอนะคะ เฮ้ย นอนเฉยๆ พักมาขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นเลยทุกคนเอ้ย ฝากกับทุกคนที่เป็นรูมาตอยด์นะคะ อย่าหาเรื่องให้ตัวเองเจ็บเลย อย่าหาเรื่องให้ตัวเองเจ็บโดยการออกกำลังกาย แบบ หนักๆอ่ะ แค่ยืน2ชั่วโมงติดกันนี่ก็เดี้ยงแล้วทุกคน <coughs> ก็อาจจะไม่เป็นสำหรับทุกคนหรอกนะ แต่สำหรับแม่ออเป็นเพราะว่าน้ำหนักเยอะแล้วก็ยืนนานมันก็เลยปวดง่ายไง น้ำหนักนี่ก็ปาไป 94 แล้วทุกคน ก่อนหน้านี้มัน 97 ใช่ไหม แล้วทีนี้ก่อนหน้านี้ก็คือ จะทำทุกวิถีทางอะ ทั้งรูฮูลาฮูปนู่นนี่นั่น ผสมผสานปนเปกันมาในรถได้ 3-4 กิโลแล้วทุกคน ตอนนี้เหลืออยู่ 33 กว่าๆ เกือบ 34 กิโล 33.6 ก็ตีเป็นว่า 34 กิโลเนาะ ก็พยายามกำลังลดอยู่ ทำสวนไปด้วยอะไรไปด้วยมัน ก็ดีขึ้น ในเรื่องของน้ำหนัก แต่มันแย่ลงในเรื่องของสุขภาพทุกคน ไม่ใช่ว่าทำนู่นนี่นั่นแล้วมันจะดีขึ้นเลยอย่างใครๆเขาคิดกันเนาะ พอลองทำดูจริงๆแล้วสุขภาพมันแย่ลงอ่ะ มันทำให้โรคเรากำเริบขึ้นอ่ะ มันทำให้ปวดมากขึ้น มันทำให้ควบคุม ร่างกายยาก โอ้ย กระดิกก็โอย นั่งก็ไม่ได้ ยิ่งตอนไอ้ตรงขา บางทีจะพยุงตัวเองยืนยังขาสั่นเป็นเด็กๆหัดเดินเลยอะ สั่นแบบดิดๆๆๆเลยอะ กว่าจะตั้งตัวเองยืนได้ทุกคน โอ้ อย่าหาทำก็ทุกคนแม่ออขอเตือนนะคะ พยายามที่จะดูแลตัวเองแล้ว แต่ว่าพอทำแล้วมันไม่ใช่ ไม่ใช่จริงๆทุกคน รูมาตอยด์เป็นอะไรที่ ละเอียดอ่อนมากในการออกกำลังกาย และในการเลือกกินด้วย การเข้าใจผิดของแม่ออ คือ แม่ออช่วงที่แม่ออลด การ ปรุงด้วยผงชูรสใช่ไหม มันก็ดีขึ้นนะทุกคน แล้วแม่ออไปคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเห็นคนอื่นเขากินผงชูรสเจกันใช่ไหม มันผงชูรสเจมันคงไม่มีอะไรที่มันเป็นสารที่ทำให้เราปวดอะไรเงี้ย แต่พอเปลี่ยนมาเป็นผงชูรสเจทุกคน รู้สึกว่าพักหลังๆมาหลังจากที่กินผงชูรสเจ รู้สึกว่าตัวเองคอแห้งอะ คอแห้งแล้วแบบไอเหมือนที่ตอนก่อนหน้าเนี้ย ไอแขกๆๆกันเลย ไอแล้วก็รู้สึกแสบคอ แล้วมันรู้สึก ปวด ปวดแบบ ปวดไม่หายอะ ปวดหลัง ปวดกระดูกไม่หายอะ ยิ่งนอนเดี้ยงอยู่งี้ด้วย แล้วทีนี้พอรู้ตัวก็เลยไม่กินดีกว่า เลยหยุดกินมาได้วันหนึ่ง ก็ยังไม่รู้ผลหรอกว่าเป็นยังไง เป็นความเข้าใจผิดของแม่ออมั้ง ก็เลยไปกินผงชูรสเจทุกคน โอ้ย สรุปแล้ว ไม่ได้เรื่องสักอย่าง <laughs> สรุปแล้วไม่ได้เรื่องสักอย่างค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงทุกอย่างแล้ว หลีกเลี่ยงเนื้อหมู หลีกเลี่ยงเนื้อไก่ หลีกเลี่ยงน้ำมัน หลีกเลี่ยงผงชูรส ก็ยังเป็นอยู่ แล้วก็ยังพยายามออกกำลังกายอีก ยังไงก็เดี้ยงอยู่ดี โอ้ย ก็ อยู่ง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องเอาอะไรสักอย่างนึงเนี่ย <sighs> ถ้าไม่เอาอะไรสักอย่างแล้ววันนึงจะกินอะไรวะเนี่ย <laughs> แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะทุกคน ไปหาหมอก็ไม่ได้ตอนเนี้ย ช่วงนี้จะไปหาหมอ ถ้าเป็นช่วงแต่ก่อนนี้ใช่ไหม มันก็จะมีคลินิกที่เปิดให้เราฉีดยา แก้ปวดอย่างเงี้ย โอ้ยเจ็บ ฉีดยาแก้ปวด แบบ ไปหาคลินิกก็แหละ หมดไม่เยอะหรอก 400-500 ก็ฉีดเข็มนึงก็อยู่ได้เป็นเดือน แต่ตอนนี้คลินิกมันปิดอะทุกคน คลินิกปิดแล้วไม่รู้จะไปฉีดยาตรงไหนอะ แล้วถ้าจะไปฉีดที่ โรงพยาบาล กลัวจริงๆทุกคน โรงพยาบาลคนเยอะอะ โรงพยาบาลคนโคตรเยอะ แล้วไม่รู้ว่าใครติดมั่งไอ้โควิดไม่โควิด เราก็ไม่อยากจะไปไหนเลย ยอมรับเลยว่าตัวเองกลัว เป็นคนที่ คุณสามีเรียกว่า ยายออตาขาว <laughs> คุณสามีเรียกว่ายายออตาขาว ก็ใช่ดิ ก็เราเป็นคนกลัว กลัวอะไรง่ายๆใช่ไหม แล้วก็ตาขาวก็ตาขาวว่าอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ ก็ได้ฉายายายออตาขาวมาอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าความ ของเราเนี่ย ก็คือว่ารู้แหละว่าเราเนี่ยเป็นคนที่กลัว ก็เลยไม่อยากจะเสี่ยงออกไปข้างนอก เพราะฉะนั้นก็นอนอยู่บ้าน พักตัวเองอยู่บ้านนะคะทุกคน อัปเดตให้ฟังประมาณนี้ เพราะว่า สาระในครั้งนี้ถ้าเอาประเด็นง่ายๆก็คือ แม่ออเตือนทุกคนที่เป็นรูมาตอยด์เหมือนแม่ออนะคะ ถ้าออกกำลังกาย นิดๆหน่อยๆ ทำงานบ้านนิดๆหน่อยๆเนี่ยได้ แต่อย่าหนักเลยนะ เพราะถ้าหนักเนี่ยร่างกายของคุณ จะปวดหนักแล้วก็ คือหนักจริงๆอะ ต้องเลี่ยงอะ ถึงแม่ออถึงขนาดขั้นแม่ออต้องเลี่ยง3วันนี้ก็สุดยอดแล้วเนี่ย จำเหตุการณ์ที่ตัวเองเคยเลี่ยงก่อนหน้านี้ เมื่อ10ปีที่แล้ว เลี่ยงถึงขนาดที่ว่า อัมพาตข้างล่างเลยนะคะ เดินไม่ได้เลย เดินไม่ได้ ก็คือมันเส้นมันอ่อนอะ มันไม่ถึงกับเป็นเหมือนกับเป็นอัมพาตเลยทุกคนมันเดินไม่ได้อะ เส้นขาอ่อนไปหมดเลย เท้านี่เจ็บ เจ็บแบบเจ็บมากๆ เหยียบพื้นแตะพื้นไม่ได้ ไม่ได้เลยอะ ขนาดมือคนสะกิดติดเดียวเท่านั้นเอง ร้องจนบ้านแตก มันปวด มันเจ็บ เหมือนคนเอาเข็มทิ่มเลยอะ เหมือนกระดูกโดนทุบอะ จิ้มนิดเดียวก็ร้องอะไรประมาณเนี้ย ความรู้สึกนั้นหวนกลับมาเลย <sighs> ก็เลยไม่ขอทำให้ตัวเองต้องเจ็บไปเป็นแบบนั้นอีกแล้ว เป็นห่วงลูกกับทุกคน <sighs> ไม่มีสาระอะไรมากกว่านี้แล้วทุกคน <sighs> เจ็บ บางทีเจ็บมากๆแล้วมันหายใจไม่ออก หายใจแบบลำบากอะ เจ็บแบบมันบีบบีบบีบมันหายใจลำบากมาก ถ้าจะพูดมันก็ยาวมากกว่านี้ทุกคน เอาเป็นว่าแม่ออเป็นห่วงทุกคนที่เป็นรูมาตอยด์นะคะ อย่าออกกำลังกายหักโหม อย่า ทำให้ตัวเองต้องเจ็บ เพราะว่าถ้าเจ็บแล้วอ่ะ มันถึงขั้นนอนเดี้ยงแล้วมันจะทำให้ตัวเองสุขภาพจิตแย่ลงไปอีกทุกคน แม่ออเป็นห่วงค่ะ ในช่วงนี้ไหนจะโควิดไหนจะอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะประดังประเดไปหมด ข่าวก็ออกมาว่าฆ่าตัวตายกันตึมๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ แม่ออก็เป็นกำลังใจทุกคนผ่านพ้นไปด้วยกันนะคะ แม่ออก็จะนอนพักอยู่ประมาณนี้แหละ ไม่คิดฆ่าตัวตายแน่นอนค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะยังไงคุณสามีก็หาให้กินอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้เครียดอะไรนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน อย่าลืมติดตาม Yaiy all นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีคลิปทำสวนแซมๆมาบ้าง เพราะความภูมิใจเล็กๆนั่นแหละ ที่ทำให้ตัวเองนอนเดี้ยงอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไง หายเดี้ยงแล้วเดี๋ยวจะไปถ่าย สวนที่ตัวเองทำให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง มันถึงทำแม่ออนเดี้ยงได้ขนาดนี้นะคะ บ๊ายบาย